ทริปที่2ในชีวิต เรามีอะไรให้ทำเยอะมาก สวัสดีค่ะบีเบลนะคะ ตอนนี้บีเบลก็อยู่ที่เชียงใหม่ คือเราอะไม่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่เลยนะคะ จริงๆก็เคยมาแต่ว่าตอนนั้นเหมือนไม่ได้มาเที่ยว เพราะว่ามาปุ๊บฝนตกทุกวัน ก็คือเบลไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเชียงใหม่เลย ก็อันนี้เป็นทริปที่2ในชีวิต ก็เลยคิดว่าทริปนี้เราจะเที่ยวกันที่เชียงใหม่เยอะมากๆ เพราะว่าเบลมาอยู่ประมาณ 5 วันนะคะ จริงๆทริปเนี้ยมีอันโยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวอันโยจะบินตามมา เพราะว่าอันโยอะติดถ่ายงาน 2 วันนะคะ ก็พรุ่งนี้อันโยก็จะบินตามมา ตอนนี้เบลกำลังจะไปคาเฟ่ไปกิน brunch นะคะ เพราะว่าเหมือนเห็นว่าแบบมันน่ารักมากแล้วเบลคืออยากไปนานมากแล้ว วันนี้ก็เลยตื่นมาก็จะไปกิน brunch กันก่อนนะคะ เราถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกัน เราสั่งเป็นน้ำส้มมานะคะ คือน้ำส้มอลังการมาก เป็นแบบว่าน้ำส้มคั้นสด ตอนนี้เราออกมานั่งข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างนอกถ่ายรูปสวยกว่า อันนี้เป็น ชื่อเมนูอะไรวะ อันนี้เป็นเมนู My Morning คือตอนสั่งลืมดูชื่อเมนู สลัดที่นี่อร่อยมาก เหมือนเขาทำน้ำสลัดใสๆ อันนี้จะเป็นขนมปังไข่ดาวแล้วก็เบคอน อร่อย ทุกคนตอนนี้เรื่องที่แย่ก็ ก็คือ เบลทำมือถือหายนะคะ คิดว่าน่าจะลืมไว้บนรถที่แบบนั่งมา แล้วก็ใช้ไฟไม้หาก็คืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ของเชียงใหม่ ตอนนี้ติดต่อคนขับรถไม่ได้ ติดต่อไปที่แบบแอปเขาก็ไม่ให้เบอร์มาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะนั่งรถไปแถวที่แบบเราเจอมือถือนะคะ คือเครื่องนั้นมันหายไม่ได้อะข้อมูลมันเยอะมาก แล้วมันมีสิ่งที่มันทำในเครื่องใหม่ไม่ได้ เบลก็เลยแบบ ชีวิตคอนเทนต์อีกแล้วมือถือหาย ผมละ crazy ทุกคนเราเจอมือถือแล้ว หลังจากที่เราติดต่อแอปไป เขาก็ติดต่อกลับมาแล้วเราก็นัดรับมือถือ เราก็ได้มือถือมาแล้ว ขอบคุณประเทศไทยที่มีคนดีๆอยู่บนโลกใบนี้ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ <laughs> เราจะไปบ้านข้างวัดนะคะ เป็นเหมือนถนนตรอกซอยที่มีความวินเทจ มีความ art แล้วก็เขาบอกว่ามีแบบของให้ทำเวิร์กช็อปเยอะมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็กำลังรอรถมาเรียกรถไปแล้วนะคะ เราจะไม่ลืมของแล้วเด็ดขาด ต้องรูดซิปก่อน เราถึงแล้วนะคะ บ้านข้างวัด เหมือน community หน่อยๆ มีความแบบวินเทจวินเทจ เดี๋ยวเราจะไปเดินซอยข้างๆ ตรงข้างหน้า อันนี้หนึ่งเราแวะกินข้าวนะคะ สั่งเป็นข้าวหมูทอดไป และนี่ก็คือ lime tea โซดา คือเขาใช้แบบเป็นชาดำแล้วก็มะนาว แล้วเขาก็ใส่อะไรอีกไม่รู้นะคะ เหมือนชาดำมะนาวแล้วก็ใส่โซดา เขาให้ไหม อร่อย น้ำจิ้มมีความแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ คือที่นี่ดูมีอะไรให้ทำเยอะมาก แต่ว่าเบลว่าเบลมาช้าไป เพราะว่ามัวแต่ไปหาโทรศัพท์นะคะ มันแบบมีเวิร์กช็อปให้ทำเยอะมาก พวกระบายสีอะไรเงี้ย ตอนแรกเบลว่าจะระบายแต่คิดว่าไม่น่าจะระบายทันนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมันแบบปิด6 โมงเย็นอะ เราจะมาเพ้นท์แมวนะ
ค่ะเดี๋ยวหยิบจานสีบีบสีบล็อกข้างหลังได้เลยนะคะ
ไปบีบสี คือตอนยังไม่ทาสีแล้วเหมือน ตู้ เดี๋ยวเราจะทำตาแมวนะคะ คือปัดบลัชออนเยอะเกิน อร่อย
Ice cream?
คือกินอร่อยจนคนข้างๆอยากกิน <laughs> อันนี้สั่งเป็นนมฮอกไกโดค่ะ อร่อย ใครมาก็ไปกินร้านนี้ได้นะคะ น่ารัก อันไหน
อันขวา
เราซื้อกำไยอันนี้นะคะ150เดี๋ยวใส่เลยก็ได้ค่ะ ตอนนี้ตลาดเริ่มปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ไม่ไหว
กินข้าวจากเรา คือจริงๆตามแผนอะเราต้องไปอ่างแก้วนะคะแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปกินขนมแต่ว่าตอนเนี้ยมันด้วยความที่แบบ6 โมงแล้วก็เลยอาจจะไม่ไปอ่างแก้วเพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วนะคะก็เลยอาจจะไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเดินแถววันนิมมาน
ฮัลโหล เจอกันอีก10 ชั่วโมงนะ
<laughs>
พอดีว่าต้องนั่งเครื่องไปจากอเมริกาเลยนั่งนานหน่อยขอโทษที
เครื่องมีสี่ล้อปะ
นี่ตีจาก LA ไปเลยเนี่ยเพราะว่าเพิ่งเลือกตั้งนางประธานาธิบดีเสร็จ เป็นไงเครื่อง
อุ้ยดูดีนะมีหน้าจอด้วยอ่ะ
บอกแล้วเจอกัน10 ชั่วโมง
ตอนนี้เรามาเดินอยู่ตรงแถวแถววันนิมมานนะคะเบลกำลังจะเดินไปห้างมายาไปซื้อเมมกล้องเพราะว่าเบลอ่ะไม่ได้เอาคอมมาแล้วก็ไม่มีแบบว่าที่โหลดนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเมมเต็มก่อนก็เลยจะไปซื้อเมมตรงนู้น ทุกคนเราอยู่ในห้างแล้วเราก็คือช็อปเยอะมาก เหมือนซื้อชุดใหม่เพื่อที่จะใส่ถ่ายวันต่อๆไปนะคะ คือชุดน่ารักมาก ไม่เคยเห็นแบรนด์พวกนี้ที่ไทย เอ้ย ที่กรุงเทพ คือสวยมาก เดี๋ยวจะใส่ให้ดูวันที่2วันที่3นะคะทุกคน คือซื้อมาแบบเยอะมาก แล้วก็ลืมนึกว่า ขากลับกระเป๋าจะพอไหม แต่ไม่เป็นไร เรายังมีกระเป๋าอันโย <laughs> เราจะมีกระเป๋าอันโยช่วยเราอยู่ ตอนนี้กำลังเดินไปร้านอาหารที่หามาเรากำลังจะไปกินร้านมหาราชนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบถูกมากจานละ 25 บาท ถ้าจำไม่ผิดก็เลยจะไปลองกินร้านนั้นดู ก็คือทุกอย่างเบลหาจากเน็ตหมดเลยนะคะ เพราะว่าเบลก็ไม่ค่อยรู้เรื่องที่นี่เท่าไหร่ ส่วนคนที่รู้เรื่องก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปมันก็อยู่ไม่ไกลจากห้างมายามากประมาณ 10 นาทีก็เลยเดิน เราเดินมาถึงร้านแล้วนะคะ จะบอกว่ามันแบบเดินไกลนิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่ โอ้ทุกคนราคาถูกมาก เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 375 บาท เราสั่งไปประมาณ 7 อย่างนะคะ มีเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูตอนมา เขาบอกว่าร้านนี้มันแบบปิดดึกมากอะน่าจะตี 3มั้ง ใครแบบดึกๆแล้วหิวก็แบบนั่งมากินได้นะคะ เลิศมาก อร่อย อันนี้สั่งเป็นแกงอ่อมหมู อร่อยมาก ลาบคั่ว ส้มตำปลาร้า อ่องปู มันเค็มๆนิดหน่อย วันใหม่ อันโยมาแล้ว
มันคนเยอะไปอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดจริงใจนะคะ
วันนี้น่าจะเป็นวัน เสาร์ด้วยปะคนเลยเยอะ
เออใช่ ทุกคนเรากำลังจะไปหาอะไรกินตอนเช้าเพราะว่าไม่ได้กินเลยแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์คนเยอะมาก คือร้านนี้แบบกลิ่นหอมอ่ะคิดว่า maybe อร่อยใช้จมูกนำทางในการหาร้านอาหาร
จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำเนื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำหมู
น่ากิน
แต่นี่มีในใจละ นี่ว่านี่จะกินอันนี้ แกงกะหรี่เอ็นตุ๋น หิว <laughs> ที่คอมเมนต์คิดว่าน่าจะเป็นร้านที่แบบว่าได้คอมเมนต์ก็เลยแบบคนน่าจะเยอะแต่ว่าเราจะยังไม่แนะนำให้ทุกคนมาจนกว่าเราจะได้กินนะคะ
อืม คืออะไร
เลิกถ่ายดี
เอ้ามึงบอก
อยากได้กะเอามึงเป็นกูเป็นสายเล่นละครอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เลิกถ่ายดีอยากได้ความเป็นส่วนตัวบ้างเอ้ย อย่าถ่ายอย่าถ่ายไม่อยากดังแล้วพอดังแล้วคนมาจีบเยอะ
ยังปัด Tinder เลยตอนมาถึงอะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะเพราะเห็นน้ำซุปคุณน่าอี
เออเดี๋ยวขอชิมอุ้ย
อุ้ย อุ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะนาวดองเหรอ
น่ากินจังเลยอ่ะ
เหมือนไอ้นี่ป้าข้าวมันไก่
มันก็คงจะเป็นรสชาติจีนๆปะเพราะมันเป็นร้านที่แบบจีนๆอ่ะ
เออ
แต่ว่านี่อยากลองกินแกงกะหรี่เอ็นหมู
เอ็นตุ๋น
เอ็นตุ๋นเป็นบีฟนะแสดงว่าเป็นเนื้อเนาะไม่ได้เป็นหมู เป็นเนื้อวัว
ที่นี่เขามีแบบว่าสูตรทำน้ำจิ้มนะคะแล้ว
เมื่อกี้ใส่อะไรไปบ้าง
ทำเต้าหู้ยี้กับมีน้ำส้ม
น้ำมันพริก2 ช้อนไอ้ช้อนหนึ่ง
เฮ้ยแต่ว่าไปกูไม่ถ่ายคลิปกับมึงนานอยู่นะ
จริงเหรอ
เดือนหนึ่ง
ทำไมต้องโอ้เดินหนึ่งนานเหรอ ไม่นานนะ นี่นะคะน้ำส้ม3 ช้อน น้ำตาลทราย3แต่โยจะใส่8รอเล่นรอเล่นรอเล่น3ก็กูว่า3ก็หวานแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะนะ1แล้วก็น้ำปลาพริกป่นตามชอบ พริกป่นอันนี้ระวังนะจ๊ะมันเป็นพริกแบบพริกตำเองอะ
น้ำเก๊กฮวย อือหือ เก๊กฮวยแบบคนจีน100%
หืม โอ้ น้ำเปล่าจีนมาก โอ้โห
อร่อยเหรอ
ไม่ต้องปรุง
จริงเหรอ
ขอชิมเนี่ย
อร่อย
อืม โอเคโอเคเข้าใจแล้ว อร่อยอันเนี้ย
คือเครื่องแน่นมาก
อันนี้อร่อยมากเลย
อร่อย
อืม ไม่กล้ากินหมดเลย มีไข่ด้วย
อืม
เห็นปะ
โอ้ รู้แล้วเครื่องแน่นจริง
ชิ้นนี้นะคะขอคำเดียวเลย อืม
อืม อร่อย
โอ้ย
อร่อย นี่ไงรีวิวร้านนี้ควรมาไหม
อร่อยมากแต่เสียดายไม่มีกากหมูเนาะ
หมดพอดีที่เรา
โอ้ ได้มาชิ้นหนึ่งเมื่อกี้นะ ได้สักชิ้นไหม
ได้สองชิ้นสองชิ้น
ได้ชิ้นหนึ่งนะ สองชิ้นเลยเหรอ ก็ได้ชิ้นหนึ่ง ถ้ามาก็แนะนำนะคะ
อุ้ยไข่เค็มข้างใน
นี่อาทิตย์ นี่ฮะ อู้ต้องมือสั่นไหมเป็นรายการมาได้เชฟอะ
อืม อร่อย
เป็นเยอะนะคะ ขอชิมก่อน ปกติไม่ค่อยกินแบบว่า crispy pork เพราะว่าแบบมันเยอะ กรอบกรอบ อืม โอ้ อร่อยว่ะ บ้านกูแบบว่าปกติมีมันต้องเลี่ยนนี่มันไม่เลี่ยนเลย
อืมอร่อย
Yeah, she is a YouTuber.
Yeah,
1 million subscribe.
thank you.
Very expensive. ครับ
พนักงานน่ารักมากเขาเป็นคนพม่าแต่พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
เขาน่าจะเป็นนักศึกษาแบบว่ามาเรียนเนี่ย่ปะ
ใช น่ารักมากเลย
เพราะภาษาอังกฤษเขาดีมากเลยนะ
เก่งมากภาษาอังกฤษเก่งมาก
เออเดี๋ยวคุย คือของเรามันไม่ใช่ใช้หลักแกมมาของเราใช้หลักติดแกม ภาษาอังกฤษว่าติดแกม
โอ้ อร่อย
อร่อยเหรอ ชิมชิมชิม
อืม
คือมันเป็นแบบว่าเป็นผลไม้เหรอ
อร่อยมันเป็นแบบสตรอเบอรี่เชอร์เบตแล้วกินกับ honey มันแบบว่ากลมกล่อมหวานพอดี
อืม จริงๆสิ่งที่ทำให้มันอร่อยขึ้นก็อาจจะเป็นเพราะว่า
พนักงาน
พนักงานเขาในไง
อืม
ปกติไม่ค่อยกินของหวาน
มันไม่หวานนี่มันเป็นสตรอเบอรี่
เอออร่อยว่ะ
มันเป็นเชอร์เบต ไม่เลี่ยน
เอออร่อย เอออร่อย อร่อยนะเนี่ย มันรู้เลยว่ามันเป็นสตรอเบอรี่แบบที่ไม่ได้สังเคราะห์อะรสชาติมันเหมือนมันไม่ได้แทบจะมีน้ำตาลเลย
มันเป็นสตรอเบอรี่แบบเหมือนสตรอเบอรี่สดอ่ะ
อืม อืม
อร่อย อืม นวดอะไรอ่ะรอคิวนานป้ามึง
รอคิวนานไหมจ๊ะ
แล้วนวดอย่างนี้ช่วยเรื่อง
หายปวด
อ๋อเจ็บไหมคะ
มันเป็นการเคาะมันจะลงได้ลึกกว่าการใช้นิ้ว
แล้วเจ็บไหมคะ
อ๋อ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
สบาย
ถ้าแรงไปก็บอก
โอเคได้
มันเป็นการเคาะ
ต้องมัดผมแล้วนะคะ
ได้ไหมคะ
เจ็บอ่ะ
โอ้โห อ๋อ
ครั้งแรกใช่ไหมคะนี่
ค่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
เจ็บเหรอคะ ขนาดนี้พอไหมคะ
อ๋ออันนี้ได้อยู่ค่ะ มันเหมือนต่อไปในเส้นเลยเนาะ
ใช่
อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับการนวดอะค่ะแต่ว่ามันจะลงไปได้ลึกกว่า
อ๋อ <laughs>
เจ็บไหมเพื่อน
ไอ้ตรงที่มันเจ็บเนี่ยมันน่าจะตึงนะคุณแม่
ใช่
<coughs> เอาทนเจ็บนะคะ
แต่เจ็บเจ็บแบบโดนเจ็บแบบโอเคหรือเจ็บแบบไม่โอเค
เจ็บเจ็บโอเคค่ะโอเค
รู้สึกได้เนาะ
ใช่รู้สึกได้ว่ามัน แป๊บแลบจี๊ดๆไม่ใช่เจ็บทรมาน
ฟิน
โอ้ว้าว
ไหมคะ
ได้ไหม
เจ็บอยู่ค่ะ
เจ็บอยู่ค่ะไม่เคยนวดเหรอคะ
นวดแต่ว่าเป็นคนแบบไอ้นี่ไงเส้นไอ้นี่
ไม่เคยตอกอะ
แต่ว่ามันแบบตึงมากเลยค่ะเนี่ยพอมันกดลงไปเนี่ย เขาเรียกว่าเหนียวใน ข้างนอกเหมือนจะนิ่มแต่กดเข้าไป
เหนียวใน
เหนียวใน
ไม่สุก
หรือเราต้องนวดบ่อยๆมันจะได้คลาย
เขาก็บอกให้นวดทุกอาทิตย์นะปกติอะ
ไม่ใช่มันจะเป็นการทำให้เลือดลมมันสะดวก
ทำเสร็จแล้ว
ลงต่อมือไม่เจ็บหรอคุณแม่
ทำไมทำเสร็จแล้วเซ็กซี่ขึ้นน่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นหลังมือเขาต้องใช้วิธีสไลด์เอา
เขา คม ทางจิตใจ
สบายมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สบายอ่ะ
ที่กรุงเทพไม่มีนะมาทำ ไป
ไป
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านเค้กเปี่ยมสุขนะคะ เป็นร้านที่เบลเห็นมาจาก story ของพี่ซานแล้วก็โทรไปถามพี่ซานมาพี่ซานบอกว่าเค้กอร่อยมากใช่ไหมไหนเราไปกินตามพี่ซาน
ใช่แต่เรากำลังจะหลับนะคะเพราะว่าเรา
แต่ง่วงมากแล้วหลับบนแท็กซี่ด้วย
ง่วง
เดี๋ยวเราไปเรื่องเค้กกัน
เนี่ย
อันนี้สั่งเป็นชาอูหลงมานะคะ
ชาหลงอู่
ชาอูหลง
ว่าหนึ่งตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นข้อสองก็ดีขึ้น
ครีมอร่อย
แล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
แอบถ่ายทำไมเนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านเนี่ยแอบถ่ายได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเต็มร้านเลยโหย ร้านนี้อันโยมากินกับแฟนเก่าร้านโยบอกว่าอร่อยก็เลยแนะนำมา
ไม่ต้องพูดก็ได้ว่าเป็นเกย์กับใคร
อ๋อ อ๋อโอเค
ต้มข่าไก่ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
ต้มยำอะไรต้มยำหมู
คือมันไม่อาหารเหนือเลย
ฮะ กูพูดว่าอะไรเนี่ย ต้มข่าไก่เหรอ
คือมันไม่อาหารเหนือ
มึงจะกินอาหารเหนือทุกวันเลยมันไม่ได้นี่คนเหนือแท้ๆเขายังไม่แดกเลยเขายังมาแดกอาหารตามสั่งเลย
โอเค
อาหารเหนือเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวเราก็ต้องไปกินตรงนี้อยู่ดีป่ะเงินม่วนใจอ่ะ
คือเรายังไม่กินร้านเด็ดเช่น สุกี้ช้างเผือกอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวเราก็ได้กิน เอากินอะไรพูดก่อน
ต้มยำน้ำใสพวงไข่
คืออะไร เอาแบบที่เราพวกกินได้อะไม่ต้องเหนือมาก
ต้มยำกุ้งไหมล่ะเอาข้าวฉู่ฉี่ปลานิล มาดูซิว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหม
ใส่ไหม
ใช้ได้
ใส่นะ
อืม อร่อย ทุกคนเราเช่ารถโอ้ย
อะไร
เราเช่ารถเราทำการเช่ารถนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปแม่ริมกัน อันนี้ก็คือเราได้รถเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นวิดีโอที่เราต้องแบบมีรอยนะดูนะคะไม่มีรอยนะคะ นะคะ นี่นะคะโอ๊ยตายโอ๊ยตายแล้วกูชนเมื่อกี้นี่ไม่มีรอยนะคะเมื่อกี้ชนเลยไม่มีรอย อ้าวอันนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้วนะคะ
นี่มีรถแล้วนะคะ
ใช่เราทนไม่ไหวเราเลยต้องเช่ารถ เพราะเราขี้เกียจต่อรถ
ใช
อีกเรื่องห่นึ่งคือพวกเราอ่ะเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนที่เวลาไปเที่ยวไหนเราจะไม่แผนเราจะไปตามความรู้สึก เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบพอไม่มีรถแล้วมันระเหยแล้วมันเสียเวลา ช่วงนี้เรามีรถแล้วนะคะ
เย้
นี
พรุ่ง่นี้เราจะไปแม่ริมกันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้